นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ cushion ของ Her Hyness นะคะ Anti Acne Serum เนาะ มี SPF 50 PA 4บวกนะคะ 3 in 1 เลย อันนี้เป็นเบอร์ 25 นะคะ แทน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ Natural นี่ค่ะ เดี๋ยวมาแกะกล่องนะคะ ข้างในก็จะมีเป็นหนึ่งอันนะคะที่ซีลไว้ อันนี้ X by ปี 27 เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีการบอกว่าใส่อันใหม่เข้าไปยังไง ตรงไหน นี่ เป็นทริคการใส่ นี่ค่ะ Her Hyness เปิดมาปุ๊บ เจอกระจกนะคะ แล้วก็พัฟ อันนี้ก็สามารถเปิดได้ ข้างในก็เปิดอย่างนี้ โอ้ แล้วก็ปิด ตรงนี้ก็ดึงกระจก ถนัดมือนะคะ พับนิ่มมาก โอเค ไปลองใช้ก่อน นี่ค่ะ แปะให้จมูกก่อน โบะใต้ตา Oh my god อันนี้เป็นทั้งบำรุงแล้วก็
ซ่อมแซม
กันแดดในตัว 3 in 1 นะคะ
ตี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 
เราก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์จากรูเมทเราก็จะโบะตรงที่เป็นรอยด่างดำมุมปากค่ะ ก็ตรงแทบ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 ก็ปกปิดระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงกับกริบนะคะ ถ้าจะกริบต้องคอนซีลเลอร์เพิ่มแหละ ก็ถือว่าโอเค ทาคอด้วย นี่คือ finish look หลัง ลอง cushion ได้ประมาณนี้ค่ะ ดูเงาเลยนะ ขนาดไม่ได้มาร์กหน้านะ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะดัดขนตา
ไม่น่ามาเลยแต่งตัว
โอ เค แล้วก็ อันนี้เป็นเซรั่มของอูนไดมอนด์เกรนค่ะ ขนที่ตายาวก็คือ สีมันจะแบบ ออก น้ำตาลน้ำตาลหน่อยเพราะว่า เราเอาไปใช้หลังแต่งหน้า ใช้แทนมาสคาร่าได้เลย
จริงเหรอ
ใช่
แล้วนี่มันคืออะไร
แค่บำรุงขนตาเฉยๆแต่ว่าคือแบบ
ปัดขนคิ้ว
พูดไปเรื่อย ก็ปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มแล้ววันนี้เราใช้ของอันนี้ค่ะ แซซี่ ก็ปัด อุ้ย แก้มลิงค่ะ หนึ่งปากคือแบบ อ้าว ก็เหลือคิ้วนะคะ แล้วก็ใช้ลิปจุ่มค่ะ
ชอบชุดของยูโซ
ลิปจุ่มของแม่ไปเลย
อุ้ยพรุ่งนี้ทำไมเพื่อน
อาจจะได้ยินเสียงนกนะคะ
นกเหรอ นกกับปู
อันนี้คนอยากออกกล้องค่ะ
เซรั่ม
และก็เหลือเขียนคิ้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ถ้าอยากให้คิ้วดูธรรมชาติก็
ก็โกน
<laughs> ใช้อันนี้นะคะ ไม่เห็นยี่ห้อละ เคสค่ะ ของญี่ปุ่น เราสามารถเนี่ยมันมี3อัน อันนี้ก็จะเป็นไฮไลเตอร์ แบบ ธรรมชาติ ก็เหลือแค่คิ้ว
ที่ยังไม่โกน
ใช่ ยังไม่ก่อน ทำไมเขียนคิ้วต้องอ้าปาก งงมาก แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นอันตรงกลาง นี่ค่ะ จบแล้ว เห็นความเปลี่ยนแปลงไหม เห็นอยู่ เห็นอยู่ โอเค แบรนด์ไทยค่ะ Her Highness